แป๊บ ลืมเปิดไมค์ก็เอาแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยถ้า stream ครั้งนี้มันหลุดผมก็ไม่รู้ผมจะพูดยังไงแล้ว พอผมไม่ stream แม่งแล้วผมบอกเลยรอโทรศัพท์เครื่องใหม่กูขึ้น ก็ แป๊บ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเซิร์ฟผม ก็ แล้วก็ ผมใช้โทรศัพท์อีกเครื่องอะ บวกเลยถ้ามึงหลุดนะ เตรียมได้เครื่องใหม่ เตรียมได้เครื่องใหม่ อันนี้ก็ไม่ใช่ตัวเต็มนะที่ผม stream อะแล้วผมอะไรนะผมก็ไม่เข้าใจ 5.1 stream อะไรไอ้เกมเมอร์อะไรนั้นไม่ได้ครับ จะได้สุดได้มั้ง ได้ปะก็ได้ ก็ บุย หลักชิ ไอ้โจ๊ก <laughs> ก็ ไอ้โจ๊กแม่ง รหัสอะไรวะ ใช่ปะวะ ใช่ด้วยหลักชิป มึงรู้จักเซิร์ฟวะ ครับ มีอะไร ก็ ฟิวร็อกเอาอะไรวะ แหลกวะ